สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูโปรโมชั่นนะฮะของทาง Samsung นะครับ ก็เป็นของทางเครือข่าย ดีแทค นี่แหละครับ ก็นี้บอกว่าสมาร์ทโฟนนะฮะ Note 20 นะฮะ แล้วก็ 20 Ultra 5G นะครับ เริ่มเพียงนะครับ ราคา 17,900 นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าของเขาเนี่ยดียังไง ซึ่งโปรเนี้ยหมด 31 พฤษภาคมปี 64 นะครับ ก็มันเป็นหน้าจอ 120 เฮิร์ตซ์เพียวนะฮะนี้ผมก็ เป็นตัวท็อปนะครับ เรือธงนะฮะ แล้วก็มีปากกาด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันไปพร้อมๆกันนะฮะว่าเป็นยังไง ครับ อันนี้เนี่ย ดีแทค นะฮะ ใจดีนะครับ เริ่มเพียง 17,000 นะ 900 นะ ซึ่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะฮะว่าเริ่มเพียง 17,900 เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็ตรงนี้เขาบอกย้ายค่ายเบอร์เดิมลดเพิ่มให้อีก 6,000 บาทเลยนะฮะทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เป็น Samsung นะฮะ Note 20 นะครับ 256 กิกนะครับ ก็เครื่องเปล่าเนี่ย 29,900 นะฮะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกเลยนะว่า เขาเรียกว่าราคาแพ็กเกจ ค่าแพ็กเกจของคุณใช้ 699 หรือ 899 เนี่ย ก็จ่ายค่าบริการล่วงหน้า 699 ก็คือ 1,500 นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น 899 ก็จ่าย 2,000 นะฮะ ราคาค่าเครื่องเนี่ยก็ ถือว่าลดลงมานะครับ ไม่ ถ้าไม่ได้จ่ายเป็นแบบแพ็กเกจสูงๆนะฮะ ราคาเครื่องเนี่ย ถือว่าแบบถ้าผมใช้ 699 อยู่แล้วนะฮะ อันเนี้ย ผมดูแล้วแบบราคาเครื่องลงมาแค่ 4,000 บาทเอง แต่ว่าก็ อย่างว่าครับ อันนี้อยู่ที่ความชอบเลยครับ ตรงนี้ผมอาจจะต้องมองเป็น แต่ราคาเครื่องเนี่ยถือว่า เดี๋ยวผมลองดูนิดนึงนะครับ ว่าเป็นตัว 256 กิกนะฮะ เป็นตัว Samsung Galaxy Note 20 G 5G นะฮะ นี้ราคาเครื่องนะครับ ก็คืออยู่ที่ 33,900 นะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็คือราคา 699 ก็คือราคาเนี่ยก็จะเป็นไม่แตกต่างกันจากเมื่อสักครู่นะฮะ ก็คือราคาเนี่ยตรงนี้เนี่ย อยู่ประมาณ 5,000 นะฮะ ในการลดนะฮะ เหมือนกันเลยครับ ตรงนี้เนี่ย ก็ ถ้า 5,000 เนี่ยผมลงมาเนี่ยส่วนลดก็ยังไม่ถึงครึ่งนะฮะ ถึงนี้ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นตัว 899 นะฮะ อย่างนี้อยู่ที่ความชอบนะฮะ นี้จ่ายค่าบริการล่วงหน้า 2,000 ก็ไม่ได้เยอะนะครับ ต่อมานะครับ Samsung นะฮะ Galaxy Note 20 Ultra เดี๋ยวดูตัว 256 กิกนะครับ ราคาเต็มนะฮะ 38,900 นะครับ ก็ถ้าเป็น 699 ใช้นะครับ ก็อยู่ที่ 32,900 ราคาเครื่องก็ประมาณ 6,000 นะฮะ ถ้าเป็น 899 ใช้นะครับ ราคาเครื่องก็จะถูกลงมาอีก 8,900 ครับ ตรงนี้ก็ ยังนะฮะ ยังไม่โดนใจผมเท่าไหร่ฮะ ตรงนี้นะฮะ รู้สึกแบบ แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าใช้ฮะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ชอบตระกูลโน้ตอยู่แล้วก็เลือกได้นะฮะ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ต่อมานะครับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra นะฮะ ตัว 256 กิกนะครับ ก็ราคาเต็ม 42,900 ฮะ อันนี้ถ้าเป็น 699 นะครับ ก็โอ้ อันนี้ราคาลงมาประมาณสัก 5,000 นะฮะ ตระกูลโน้ตนี่สำหรับคนที่ใช้ 699 นี่คือลงมาประมาณ 5,000 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้เนี่ยอยู่ประมาณแบบแพ็กเกจสูงๆนะฮะ 1,104 1,499 นะครับ ตรงนี้เนี่ย จะลดลงมาถึง 12,000 บาทเลยนะฮะ แต่ว่าคุณต้องใช้แพ็กเกจ 1,499 ซึ่งถ้าคุณใช้อยู่แล้วอะแล้วคุณอยากจะแบบ ได้ลดราคาตรงนี้ ผมว่าก็ถือว่า แต่ตรงนี้นี่คุณต้องจ่ายล่วงหน้านะ บอกก่อนเลยนะฮะ ซึ่งถ้าตรงนี้เนี่ยใคร เป็นลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมเนี่ย ก็จะได้รับ 6,000 นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่าอยู่ที่ความชอบนะฮะของแต่ละท่านนะครับ เพราะเนื่องจากตรงนี้เนี่ย มือถือเนี่ยต้องค่อยๆเลือกนะฮะ มันมีเยอะมากมายเลยฮะตอนนี้นะครับผม ก็เนี่ยผมเมื่อกี้ผมก็ยังพูดอยู่เลยว่าเนี่ยอย่างราคาเริ่มต้น 17,900 กับราคาเครื่องนะฮะเวลาราคาปกติเนี่ย 29,900 นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยราคาเนี่ยก็คือแตกต่างดิฟกันประมาณ 12,000 บาทนะฮะ แต่คุณต้องใช้แบบราคาแพ็กเกจสูงๆนะครับ ก็ผมคิดว่าแพ็กเกจนี้ของโปรโมชั่นของทาง ดีแทค น่าจะให้เหมาะกับคนที่ใช้แพ็กเกจราคาสูงๆนะฮะตอนนี้สำหรับ Note 20 นะครับ ก็ถ้ายังไงเนี่ย ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใคร เรียกว่าอะไรดีอ่ะชอบนะฮะมือถือสเปคแรงๆนะครับ ผมก็มีนะฮะลิงก์ที่อยู่ด้านใต้นะฮะก็คือสมัครบัตรเครดิตรอเลย เพราะเนื่องจากว่า ดีแทค ชอบมีโปรดีๆนะฮะว่าให้ผ่อนยาวๆโดนๆนะฮะก็จะมีบัตรพวก UOB พวก Citibank อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยไปหามาให้นะฮะแล้วก็ท่านก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปแล้วก็สมัครนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณสมบัติของคนสมัครผ่านนะฮะตรงนี้จะต้องมีเงินเดือนนะฮะ 15,000 บาทนะครับก็จะสมัครผ่านได้แล้วก็เมื่อได้บัตรเนี้ยเกิดมาเจอโปรดีๆนะครับได้ลดดีๆแล้วคุณใช้แพ็กเกจถึงเหมาะสมกับคุณนะฮะคุณก็สามารถผ่อนยาวๆแล้วได้ใช้สมาร์ทโฟนดีๆไปได้เลยนะครับผมก็ถ้ายังไงชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับสวัสดีครับ